ถ้าจะทำบะหมี่หมูสับต้มยำให้อร่อยมันต้องครบเครื่องและก็กลมกล่อมและที่สำคัญต้องหอมมะนาวถ้าจะทำบะหมี่หมูสับต้มยำให้อร่อยมันต้องครบเครื่องและก็กลมกล่อม และที่สำคัญต้องหอมมะนาว จะจะทำบะหมี่มันจับมันอัก ปักกับมะนาวมะนาว มาอีกแล้ว แพ้ตัวใหม่มาเปลี่ยนนะ ถ้าจะทำบะหมี่หมูสับต้มยำให้อร่อยมันต้องครบเครื่อง และก็กลมกล่อมและที่สำคัญต้องหอมมะนาว